แล้วตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปที่พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์หรือสุริยาตอมรินทร์นะครับ พระที่นั่งสุริยาอมรินทร์เนี่ยครับผม สันนิษฐานว่า สร้างขึ้นในสมัยพ.ศ. 2175 นะครับในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นพร้อมกันกับพระที่นั่งองค์อื่นอีก3องค์นะครับก็คือพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะฮะ แล้วก็พระที่นั่งทิพยอาสน์ไอสวรรค์ทิพอาสน์ที่บางปะอินนะฮะ แล้วก็ สร้างพวก อาคารอื่นๆท้องพระคลังอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมถึงพระที่นั่งองค์นี้ด้วยนะครับ ไปทางไหนดี <laughs> เดินตามทางเดินนี้ไปก่อนนะฮะซึ่งพระที่นั่งสุริยะอมรินทร์นะครับตอนนี้เนี่ยฮะ ก็จะเหลือแค่เนี่ยครับเสา น่าจะเป็นตัวผนังของอาคารที่เหลือเด่นชัดที่สุดขึ้นมาเลยก็คือตรงนี้จุดนี้นะครับ พระที่นั่งสุริยะอมรินทร์เนี่ยฮะ สันนิษฐานว่าเป็นพระที่นั่ง2ชั้นนะครับเนื่องจากว่าอยู่ติด กำแพงวังนะครับเป็นที่ทอดพระเนตรขบวนเรือพระราชพิธีต่างๆนะครับก็คือ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นวัดน้ำพระเมรุใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็น แม่น้ำลพบุรีอยู่ตรงกลาง ก็มีขบวนเรือที่แม่น้ำลพบุรีนั่นแหละฮะแล้วก็เสด็จประทับที่พระที่นั่งองค์นี้แล้วก็มอง ข้ามกำแพงไปที่ขบวนเรือนะครับก็แสดงว่า ต้องสูงนะ เพราะว่ากำแพงวัง จุดเนี้ยกำแพงวังกับกำแพงเมืองมันจะเป็นกำแพงเดียวกันนะ เพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเลย ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะสูงประมาณนึงแหละเพราะฉะนั้นพระที่นั่งถ้ามองออกไปได้ก็ต้องสูงนะฮะ นอกจากนี้นะครับตัวพระที่นั่งตรงนี้เนี่ยยังมีการค้นพบ แนวท่อเก่าเนาะ ที่เป็นท่อสมัยอยุธยา แล้วก็มีจารึก เขียนตัวอักษรไว้ด้วยว่านายพรหมเสวียนหรืออะไรสักอย่าง something like that ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยนะฮะ ตัวพระที่นั่งอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับแต่ว่าน่าจะค่อนข้างสูงเลยนะฮะ นะครับตอนนี้เราเดินอยู่บนพระที่นั่งแล้วนะฮะ ครับอยู่ติดกับถนนเลยนะฮะ สำหรับเหตุการณ์หลักๆที่มีกล่าวถึงไว้ของพระที่นั่งพระองค์นี้นะครับผม ก็จะมี เป็นที่ ประดิษฐานพระบรมศพของสมเด็จพระนารายณ์นะครับ อัญเชิญจากลพบุรีมาตั้งที่พระที่นั่ง สุริยะอมรินทร์องค์นี้นะครับไม่ได้ตั้งที่พระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะฮะตั้งที่พระที่นั่งองค์นี้นะครับ แล้วก็ พระเจ้าเสือเนี่ยก็เสด็จมาประทับที่พระที่นั่งองค์นี้นะครับในช่วง ปลายรัชกาลนะฮะจนสวรรคตนะครับผมแล้วก็ใช้ตั้ง พระบรมศพของใช้ตั้งพระโกศของพระเจ้าเสือ ที่พระที่นั่งองค์นี้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับโปรดเกล้าให้ตั้งพิธีบายศรีเจ้าฟ้าอุทุมพรก็ที่พระที่นั่งพระองค์นี้ นะฮะ ใช้รับรองคณะทูตลังกาที่มาในสมัย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศก็ที่พระที่นั่งพระองค์นี้ แล้วก็ในสมัยอยุธยาตอนปลายในสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับก่อนที่กรุงจะแตกนะครับ ในศึกอลองพญาเนี่ย ยอดพระที่นั่งองค์นี้ก็ถูกปืนใหญ่ ยิงต้องยอดพระที่นั่งตกลงมานะครับ เหมือนที่เราเห็นในละคร พิศวาสตอนเริ่มต้นนะฮะที่มีคุณอุบลลำแล้วก็โดนยิงยอดพระที่นั่งอะฮะคือพระที่นั่งองค์นี้แหละครับผมโอ้โหมันย้อนแสงแสงมันมืดๆนะฮะ นี่คือเหตุการณ์ หลักๆเหตุการณ์คร่าวๆที่เกิดขึ้นที่พระที่นั่งพระองค์นี้นะครับ อยู่ไหนวะ จำได้ว่าอยู่แถวนี้แหละ เห็นละนี่โอเคนี่ฮะ เนี่ยฮะ มันจะมีอยู่ตรงใต้ดินตรงนี้ด้วยนะครับ จะเขียนประมาณว่า นายพรหมเสวียนอะไรประมาณนี้นะ น่าจะเป็น ที่เขียนไว้ตั้งแต่สร้างท่อน้ำนี่เลยนั่นแหละ นะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่นะครับ ต้นมะขามต้นนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีรูปถ่ายของ สมัย รัชกาลที่ 7 ที่พระองค์ มาเยือนพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยานะครับ ในรูปนั้นเนี่ยก็ เห็นต้นมะขามต้นนี้ด้วย นะฮะ แสดงว่า คือในรูปเนี่ย ต้นมะขามต้นนี้ก็ใหญ่โตประมาณอย่างนี้แหละ อย่างน้อยๆต้นมะขามต้นนี้น่าจะมีอายุเป็น100 ปีแล้วฮะ หรืออาจจะเหยียบ200 ปีก็ได้นะ ถ้า 200 ปีอัพก็น่าจะร่วมสมัยกับอยุธยานะฮะเพราะว่า ตอนนี้ อยุธยาแตกมาประมาณ256 ปีแล้ว ถ้าสัก250 260 ปีเนี่ยก็น่าจะร่วมสมัยกันนะฮะ